สวัสดีครับสาระพันคลิปหรือไฟฟ้ามอเตอร์ไซค์นะครับ มีสองชื่อก่อนตอนนี้นะครับ เพื่อให้ท่าน ที่เข้ามาใหม่ จะได้เห็นช่องนี้นะครับ วงจรพื้นฐาน ที่กำลังจะพูดถึงต่อไปก็คือแตรนะครับ ทำไมมันหลายวงจรจังนะครับ เดี๋ยวผม เอา อธิบายทีละวงจรที่ใช้กันอยู่ในรถ เครื่องนะครับทั่วไปนะครับ การต่อแตรนะครับ ก็วงจรเป็นอย่างนี้นะครับ แตรมีหนึ่งตัวนะครับมอเตอร์ไซค์ มาตรฐานติดรถมาไม่มีแตรคู่ นะครับ ไม่เหมือนรถยนต์นะครับ มันก็จะมีอันนี้ สวิตช์ กดแตรนะครับสวิตช์แฮนด์ข้างซ้าย นะครับก็มีปุ่มแตรกดแตรนะครับ อันนี้ผมว่า สวิตช์กุญแจนะครับ แบตเตอรี่นะครับ เพื่อให้เข้าใจง่ายนะครับ ผมก็เลยไม่ใส่สีอะไรเยอะแยะใช้ปากกาสีน้ำเงินเขียนง่ายๆนะครับ แต่สีสายที่จะอธิบายเนี่ยมันแต่ละค่ายมันไม่เหมือนกันนะครับผม ยกค่าย Honda มานะครับ สีสายของค่าย Honda นะครับ ก็กุญแจก็มี เข้าหนึ่งออกหนึ่งเพื่อให้เข้าใจง่ายที่จริงกุญแจแต่รุ่นมันไม่เหมือนกันนะครับ แบตเตอรี่ขั้วลบนะครับ Honda ลงกราวสีเขียวนะครับ ขั้วบวก ก็ ผ่านฟิวอะไรผมไม่ได้วาดนะครับ ผ่านฟิวมาเข้ากุญแจเนี่ยนะครับสีแดงนะครับ เปิดกุญแจปุ๊บเปลี่ยนสีเป็นดำนะครับHonda แม้แต่ Honda บางรุ่นสีเมนไม่เหมือนกันนะครับมี โซนิกกับ รู้สึกจะเป็นโซนิกซูเมอร์เอ็ก เวฟ 110i พวกนี้นะครับก็มีคลิปให้ดูเยอะแยะนะครับ อันนี้คือ ให้เข้าใจง่ายเอาพื้นฐานเดิมๆสีสายไฟนะครับ เมนเดิมๆ Honda ก็คือดำ ดำล้วนนะครับ จำเป็นนะครับ ถ้าเป็นค่ายอื่นก็สีอื่นนะครับ สีสายก็ต้องทำบ่อยๆก็จะ จำได้นะครับ ออกจากเมนกุญแจ สวิตช์กุญแจนะครับก็จะมาที่สวิตช์แฮนด์ข้างซ้ายนะครับสวิตช์กดแตรนะครับ ถ้ากดปุ๊บ มันก็จะ ต่อถึงกันนะครับ เป็นสี LG Light Green Light Green เขียวอ่อนนะครับเขียวอ่อน แล้วก็ไปที่แตรลง ground ในตัวนะครับก็คือขันน็อตใส่โครงรถเนี่ยมันลง ground นะครับ มีสายเดียว นะส่วนมากนะครับ แต่บางค่ายมี2ขั้วนะครับอันนี้มีขั้วเดียวนะครับ เดี๋ยวดูวงจร สองขั้วเขาต่อแบบไหนอันนี้ขั้วเดียวต่อแบบนี้นะครับ เข้าแตรลง ground ในตัวนะครับเมื่อกดสวิตช์ก็ไฟก็วิ่ง เข้าแตรนะครับ แตรคงไม่ต้องผ่าให้ดูนะครับ เกิดการสั่นสะเทือนของไดอะแฟรมที่เป็นโลหะนะครับ ก็จะเกิดเสียงดังนะครับ เพื่อส่งสัญญาณ ไม่ให้เกิดอุบัติเหตุนะครับ แตรก็มี เป็นวงจรไฟสัญญาณนะครับไฟที่ใช้ก็คงก็คือไฟ DC ที่มาจากแบตเตอรี่นะครับ แบตเตอรี่ไม่มีมันก็จะไม่เต็มใจร้องนะครับนั่นเองนะครับ ก็ไฟจากรถก็จะต่อเข้าช่วงนี้นะครับต่อขึ้นมาจากแผ่นชาร์จก็จะต่อร่วม เพื่อจะชาร์จลงแบตแล้วก็2แหล่งจ่ายนะครับ แต่ไม่ได้วาดให้ดูนะครับ อันนี้คือการต่อแบบ แตรมีขั้วเดียวนะครับ ลง ground ในตัวแตรเลยนะครับ แล้วก็เกิดเสียงดังนะครับ เอาแล้วต่อแบบอื่นได้ไหมนะครับ ต่อแบบ ที่มีแตรมี2ขั้วนะครับนี่แตรนะครับนี่สวิตช์ กุญแจอันนี้สวิตช์กดแตรมาอยู่ข้างหลังแตรนะครับ แบตเตอรี่เหมือนเดิมนะครับขั้วลบลง ground นะครับ ขั้วบวกมาที่สวิตช์กุญแจเปิดกุญแจ on ปุ๊บเปลี่ยนสี นะครับ มาที่แตร เข้า สู่ ขดลวด นะครับที่จะทำให้ แผ่นไดอะแฟรมสั่นสะเทือนนะครับ ออก นะครับ ออกแล้วไปที่สวิตช์ กดแตรนะครับ นี่สวิตช์กุญแจอันนี้สวิตช์กดแตรนะครับ ต่างกันไหมครับ สวิตช์กดแตรอยู่ด้านหน้าอันนี้ สวิตช์กดแตรอยู่ด้านหลังแตรนะครับ ก็กดแตรปุ๊บลง ground ที่สวิตช์นะครับ ต่อลง ground ครบวงจรนะครับ แตรก็ สั่นสะเทือนทำงานนั่นเองก็คือแตรนี้มี2ขั้วก็ จะต่อแบบนี้นะครับ ทีนี้ ปัญหาที่พบนะครับ ไอ้สวิตช์กดแตรนี่ มีตะกันนะครับ ถ้าหากว่ามีการ service รถก็ฉีดน้ำมันครอบจักรวาลให้ลูกค้าหน่อยนะครับ ยี่ห้ออะไรก็ได้นะครับ กัดหน้า contact นะครับ กดไม่ดังเนี่ยนะครับ กดฉีดแล้วก็กดย้ำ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 นะครับ ไฟผ่านไม่ได้ ส่วนอื่นแจ็คไม่ค่อยหลวมนะครับ ไอ้สวิตช์กุญแจมันไม่มีปัญหาหรอกนะครับ ส่วนอื่น ก็ส่วนมากที่เจอก็มีแค่ สวิตช์กดแตรนะครับ เป็นตะกันกดไม่ดังนะครับ บ้านอยู่ใกล้ทะเลนะครับ มีความเค็มของอากาศนะครับ อันนี้มอเตอร์ไซค์เขาใช้ข้างอันเดียวนะครับ ไม่ใช่แตรคู่ ทีนี้ กรณี อยาก อวดสาวนะครับ ซื้อแตร ที่เขาวางขายเสียงดัง ดังกว่าเดิมนะครับ เขาเรียกแตรอะไรนะครับ ภาษาวัยรุ่นเขาก็เรียกตามภาษาเขาว่าแตรลม แต่มันไม่ใช่ลมนะครับ เป็นแตรหอยโข่งที่มีขายดังแรงกว่าเดิมนะครับ แล้วเขาต่อยังไง แตรตัวนี้ทำไมไม่มีอะไรพิเศษ เพราะว่ากินกระแสน้อยนะครับ หน้าคอนแทคนี้ก็ เพียงพอที่จะรับกระแสไฟ ผ่านขดลวด นะครับของแตร ตัวเดียวนะครับ แต่ถ้ามีการดัดแปลงนะครับ ก็จะจำเป็นจะต้องเพิ่มรีเลย์เข้ามานะครับ ดูวงจรต่อไปนะครับ นี่คือวงจรที่กรณีไปซื้อแตรหอยโข่งมา2ตัวเลย หรือตัวเดียวนะครับ ซึ่งดังแรงกว่าเดิม แบบตกใจเลยนะครับ ก็ เมื่อดังแรงก็จะกินกระแสเยอะ สวิตช์กดแตรเดิมๆ จะมาต่อผ่านไฟฟ้าที่กินไฟวิ่งผ่านเยอะๆนี่มีปัญหานะครับ ก็จำเป็นต้อง ทำรีเลย์ ใส่รีเลย์ เข้ามาช่วยนะครับ เดี๋ยวดูรีเลย์รีเลย์คืออะไรเคยมีคลิปนะครับ อันนี้รีเลย์อย่างถูก10 บาท 20 บาทนะครับ มี4ขา นะครับ วงจรเป็นอย่างนี้ เดี๋ยวอธิบายซ้ำรีเลย์หน่อยนะครับ ขั้ว30 30มีขั้วนะครับขั้ว30ขั้ว87ขั้ว85 86ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมไม่ทำขั้ว1ขั้ว2ขั้ว3ขั้ว4ทำไมต้องมี2หลักนะครับ อันนี้87เอาไปใช้งานนะครับ ไฟมารอที่30ตัวนี้คือขดลวดที่จะดูดหน้าคอนแทคจาก30ไป87นะครับ ขดลวด86กับ85 85กับ86นี่ ต่อไฟเข้าเส้นไหนก็ได้นะครับเพื่อ ผ่านขดลวดสร้างสนามแม่เหล็กดูดหน้าคอนแทคให้30ต่อถึง3 87นะครับไม่ใช่3 87นะครับ มันอันนี้ถอดมาให้ดู เคยมีคลิปรีเลย์คืออะไรนะครับลงไว้นานคนดูเยอะมากนะครับลองกลับไปดู ใน playlist นะครับ ขั้วมันก็จะมีอยู่โชว์อยู่ตรงพิมพ์อยู่ตรงนี้นะครับตรงขา อันนี้ อาจจะมองไม่เห็นมองเห็นไหมครับนี่ครับ มองเห็น อันนี้86 86คือขานี้87ขานี้ มีขั้วมีตัวเลขบอกซื้อมาใหม่ๆอันนี้กันน้ำ 50% กันน้ำไม่ได้นะครับ <coughs> เวลาติดตั้งก็ติดตั้งในท่านี้ ราคาถูก20 บาท30 บาทนะครับ มีในท้องตลาดน่าจะมีหลากหลายยี่ห้อมีวงจรให้ดู เหมือนกันวงจรแบบเมื่อกี้อธิบายแบบเมื่อกี้นะครับ ก็จะนำตัวนี้เข้ามาช่วยนะครับเป็นหน้าคอนแทค2หน้าคอนแทค โดยใช้สวิตช์กดแตรเดิมควบคุมนะครับ ไปดูวงจรเป็นยังไงนะครับ เหมือนเดิม ไฟขั้วลบลงกราวแบตเตอรี่นะครับ ขั้วบวกก็จะต่อสายมารอที่ รีเลย์ นะครับ ดูวงจรข้างตัวรีเลย์แล้วให้เข้าใจนะครับมันต่อเข้าขั้วไหน ก็คือจะต่อเข้าขั้ว เมื่อกี้ถ้าเอารุ่นนี้นะครับ เป็นรีเลย์12 โวลต์นะครับบอกคนขายไม่ใช่รีเลย์220นะครับ220 โวลต์ AC ใช้ไม่ได้นะครับต้องใช้รีเลย์ หรือจะลองดูนะครับลองดูได้นะครับว่ามันดูดไหมนะครับมันอาจจะขดลวดมันเยอะนะครับ220มันไม่ดูดนะครับไฟไม่พอนะครับ มันก็จะเข้าขั้ว นี่นะครับไฟก็จะมาต่อรอที่ขั้ว30นะครับเพื่อจะข้ามไป87ตอนนี้ผมเขียน กำกับไปเลยสมมุติว่า ซื้อรีเลย์ตัวนี้มานะครับ ต่อไฟไปรอเลยนะครับที่30แต่ที่จริงมันมีช็อคเก็ตนะครับมีช็อคเก็ตให้นะครับแต่ถึงมีช็อคเก็ตเราก็ต้องต่อให้ถูกขานะครับ ไปรอที่30ข้ามไป87ไม่ได้ตอนนี้ข้ามไปไม่ได้ถ้าไปได้ก็จะไปที่แตร ต่อสายไว้รอเลยนะครับแตรก็ติดตั้ง สมัยก่อนผมติดตั้งก็ บางทีมันก็ต้อง มอเตอร์ไซค์มันไม่มีพื้นที่นะครับก็ยัดไว้แอบหลบฝนหน่อยนะครับคว่ำหน้าลง ใส่ตัวเดียวก็พอ หรืออยากใส่2ตัว ก็ต้องคุยกันนะครับมันไม่มีพื้นที่บางทีมันต้อง ตัดแต่งบังลมนะครับ สมัยก่อนเวฟร้อยขายดิบขายดี เวฟร้อยนะครับ เวฟร้อยคาบู แต่ลมก็มาฮิตช่วงนั้นนะครับ เขาเรียกแตรลมแต่มันไม่ใช่แตรลมนะครับแตรหอยโข่งนะครับ ก็87นี่ไฟออกนะครับ ไปต่อ ใส่แตรขนานกันนะครับ ต่อขนานนะครับ แล้วก็ต่อลงกราวขนานร่วมลงกราวร่วมขันน็อตใส่น็อตลงโครง จุดใดจุดหนึ่งไม่ต้องวกมาที่ขั้วลบแบตเตอรี่ นะครับ แบบนี้และทีนี้ เราจะใช้สวิตช์เดิมนี่ครับสวิตช์เดิมตัวนี้ ไปควบคุม นะครับ ควบคุมรีเลย์ตัวนี้อีกทีหนึ่งนะครับ มันเป็นยังไงก็นี่สวิตช์กุญแจก็เอาสายไฟบวกนะครับ ถ้าเป็น Honda ก็ดำเมนดำนะครับ เข้าขั้ว85 หรือ 86 ก็ได้นะครับ เข้า 1 เข้า 85 ออก 86 หรือจะเข้า 86 ออก 85 ก็ได้นะครับมันก็จะวิ่งเข้าขดลวด ที่อยู่ในตัวรีเลย์นี้นะครับ ออกมาเสร็จปุ๊บเอาไปต่อใส่ สวิตช์แตรเดิมนะครับสวิตช์แตรเดิม ซึ่ง เป็นสี Honda ก็คือ เนี่ยมันจะมีการตัดต่อสายที่สวิตช์แตรนะครับสวิตช์แฮนด์ข้างซ้ายนะครับ เกิดความเสียหายต้องอธิบายนะครับ ให้เจ้าของรถเข้าใจนะครับ ก็ใส่แตร มันก็ไอ้สวิตช์แตรมันก็เข้า1ออก1ง่ายๆนะครับใส่สายไหนก็ได้นะครับ เอาสายไหนลง ground ก็ได้สีสายตัดทิ้งไปเลยนะครับตอนนี้ ก็มาที่สวิตช์แตรแล้วก็ลง ground สายหนึ่งนะครับ เมื่อเรากด เปิดกุญแจกดแตรปุ๊บนะครับ ไฟที่มารออยู่แล้วนะครับไฟก็จะผ่านขดลวดนี่มารออยู่นี่กดปุ๊บลง ground ปุ๊บ เกิด ไฟวิ่งผ่านขดลวดเกิดสนามแม่เหล็ก ดูดหน้า contact ในตัวรีเลย์นี้นะครับ ให้ไฟที่มาต่อเนี่ยต่อไว้รออยู่แล้วนะครับ30ข้ามไป87เนี่ย เมื่อมันดูดหน้า contact ลงมาดังแก๊กนะครับไฟก็จะวิ่งไปที่แตรลง ground ครบวงจร แตรดังนั่นเองนะครับ อันนี้คือ การใช้รีเลย์ควบคุมแตรนะครับ วงจรแตรเป็นวงจรพื้นฐานง่ายๆนะครับ ซึ่ง หลายๆคลิปที่ผ่านมาก็ข้ามไปไกลเป็นหัวฉีดเป็นอะไรนะครับ ซึ่งตอนนี้ยังค้างอยู่ที่ซูโมเอ็กนะครับผมยังไม่พร้อมนะครับ ในเรื่องของสุขภาพ ก็นานๆปล่อยคลิปทีนะครับ ก็เผื่อคนใหม่เข้ามานักเรียนนักศึกษา หรือนายช่างที่เปิดร้านทั่วไปทั้งแฟนคลับไทยลาว กัมพูชานะครับ แตรนี้ทำมาหากินได้นะครับแตรไม่ดังคิดตังค์ได้นะครับ50 บาท100นะครับ น่าจะเป็นประโยชน์เป็นแนวทางทักทายกันเป็นระยะระยะนะครับขอบคุณ ทุกการติดตามทุกคอมเมนต์นะครับสำหรับสาระพันคลิปหรือ ไฟฟ้ามอเตอร์ไซค์ นะครับ ขอบคุณ ทุกคอมเมนต์นะครับพยายามตอบทุกคอมเมนต์นะครับขอบคุณแฟนคลับหลายๆคนที่ทักเข้ามาทางโทรศัพท์ก็มีนะครับ ปรึกษาได้นะครับ แต่ทีนี้โทรศัพท์ก็เน็ตก็ไม่มี ติดต่อยากหน่อยติดต่อส่วนตัวเบอร์ก็ลงไปในคลิปบ่อยๆนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ